ผมว่าเจ้าของโครงการส่วนใหญ่นะแทบจะทุกคนก็ได้นะกลัวสิ่งนี้แน่นอนนะครับกลัวอะไรนะครับกลัวลูกค้าเนี่ยเอาช่างเอาคนมาตรวจบ้านจ้างมาตรวจบ้านนะครับตาม TikTok ตามอะไรพวกนี้นะครับที่ตรวจเจอนู่นแก้นู่นแก้นี่บางหลังต้องรื้อกระเบื้องทั้งหลังเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าส่วนใหญ่เจ้าของโครงการเนี่ยต้องกลัวแน่ๆเลยและใครที่เรียนกับผมไปอ่ะก็ถามเรื่องนี้กันมาเยอะนะครับถ้าคนตรวจบ้านทำยังไง <laughs> นะครับจะทำยังไงดีคนมาตรวจบ้านนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะความรู้สึกผมก่อนแล้วกันนะนะครับอย่างแรกเลยนะลูกค้าผมเนี่ยก็ยังไม่เคยพาใครมาตรวจบ้านเลยเหมือนกันนะครับแต่ถึงมีมาตรวจผมก็ไม่กลัวนะครับอ่าต่อให้มาตรวจจริงๆนะครับนะครับตรวจก็ตรวจนะแต่ว่าผมก็จะคุยกับลูกค้าก่อนเบื้องต้นนะครับว่าอ่าตรวจได้เลยครับอ่าพาใครมาตรวจก็ได้นะครับแต่ถ้าตรงไหนที่มันแก้ไม่ได้จริงๆอ่านะครับโครงสร้างมันสเปคมันอย่างนี้แล้วนู่นนี่นั่นแล้วมันแก้ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยผมก็จะแจ้งเขาตรงๆนะครับก็จะแจ้งลูกค้าไว้ก่อนเลยนะครับว่าอ่าถ้ามันแก้ไม่ได้จริงผมก็ไม่ไม่ได้แก้ให้นะอ่าก็ต้องยกเลิกกันไปอะไรกันไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับไม่ได้กลัวอะไรแล้วผมก็จะบอกลูกค้าไว้เลยนะครับว่าเนี่ยต่อให้พี่อยู่ไปแล้วเนี่ยถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยพี่ก็สามารถเรียกผมได้ตลอดนะนะครับผมพร้อมดูแลเพราะว่าบ้านใหม่เนี่ยบางทีเราอาจจะยังไม่เห็นปัญหาบางทีมันบางทีมันซ่อนอยู่ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็ขอให้ลูกค้าเรียกเราได้ตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรเราก็มีรับประกันบ้านอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็มีรับประกันบ้านอื่นๆปีหนึ่งโครงสร้างห้าปีแต่ถ้าจะจ้างใครมาตรวจเพื่อความสบายใจก็ได้นะครับยินดียินดีนะครับแต่เราคุยกันก่อนว่าอ่าถ้าปัญหาแบบนี้แบบนี้มันหนักเกินไปเราแก้ไม่ได้นะแต่ถ้าแบบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบรื้อกระเบื้องทั้งหลังเลยนะผมว่ามันมันโหดนะ <laughs> ถ้าเป็นส่วนตัวนะถ้าเป็นส่วนตัวก็อาจจะไม่แก้ให้นะครับก็ต้องยกเลิกไปนะครับแต่เราก็ตรวจมาตรฐานของเราอยู่แล้วนะครับถ้าเรื่องปูกระเบื้องเราต้องรื้อทั้งหลังเนี่ยผมว่าไม่ไม่น่าไอเนี่ยครับไม่น่าไม่น่าเกิดกับผมเพราะว่าผมตรวจค่อนข้างละเอียดนะครับเรื่องบ้านเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ลองดูครับถ้าเราดูแลใส่ใจเรื่องบ้านนะนะครับคอยพยายามศึกษาหาความรู้แล้วตรวจเบื้องต้นดูเนี่ยปัญหาพวกนี้เราจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับอ่าแล้วก็ให้นึกถึงไว้เลยว่าลูกค้าเนี่ยที่จองบ้านนะครับถ้ายังไม่ถึงวันโอนนะครับอ่าถ้ายังไม่ถึงวันโอนเนี่ยก็ลูกค้าเนี่ยก็ยังไม่ใช่เจ้าของบ้านนะครับสามารถยกเลิกวันไหนอะไรตอนไหนก็ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปยึดติดกับลูกค้าคนนี้ว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้ต้องลูกค้าคนนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ยึดติดเลยนะครับก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกยกเลิกไม่ชอบไม่พอใจนะครับต่อให้พรุ่งนี้จะโอนวันนี้มีปัญหาการตรวจไม่ผ่านนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าบ้านที่เราสร้างเนี่ยมันมีคุณภาพนะครับอ่ามันมีคนอื่นมาซื้อ แล้วก็ขายได้แน่นอนอะไรเงี้ยอย่าอย่าไปยึดติดกับมันมากนะครับโอเคประมาณนี้ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับสอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะเดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับเหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่าใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ at ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ